เทคนิคการเลือกต้นกล้าทุเรียน ครับผมวันนี้ผมจะมาเสนอเรื่อง เทคนิคการเลือกต้นกล้าทุเรียนนะครับ กล้าทุเรียนที่เรา จะเลือกมาลงปลูกในแปลงนะครับ หรือจะเลือกมาซ่อม ต้นทุเรียน ซ่อมเป็นต้นคู่นะครับ หลักการง่ายๆของผมก็จะมีอยู่ สองสาม อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับ การเลือกต้นทุเรียน ของผม โดยสภาพโดยรวมนะครับ การเลือกต้นทุเรียนของผมก็ หนึ่ง ลำต้นต้อง ตั้งตรงนะครับ และ ผิวสีของลำต้นก็จะมีสีน้ำตาลนะครับ เน้นสีน้ำตาลนะครับ ถ้าเป็น ลำต้นที่มีสีดำนะครับ เราสันนิษฐานก่อนเลยนะครับ ธรรมชาติของต้นทุเรียนของเขาก็จะต้องเป็นสีน้ำตาลเหลืองนะครับ สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ถ้าลำต้นเป็นสีดำๆคล้ำๆนะครับ เพื่อนๆก็ควรจะหลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับ การเลือกต้นทุเรียนของเราหนึ่ง ลำต้นต้องตั้งตรงแล้ว โคนต้นก็ต้อง มีความสมบูรณ์นะครับ ต้นกล้าต้องใหญ่นะครับ ใหญ่แล้วก็สมบูรณ์ ลำดับสอง ของการ เลือกนะครับ เพื่อนๆต้องสังเกตนะครับ เมื่อ ลำต้นตั้งตรง แล้วใบก็ต้องเขียวเข้มนะครับ เหตุที่ทำไมเราต้องเลือกใบเขียวเข้มนะครับ ใบเขียวเข้มนี้นะครับจะเป็นใบที่ ปรุงอาหารนะครับ เอาไว้เลี้ยง ลำต้นเพื่อเจริญเติบโตในครั้งต่อไปนะครับ เป็นใบที่แก่เต็มที่นะครับ จะมีสารอาหารอยู่ในใบนะครับ เพื่อจะปรุงและเลี้ยงยอดต่อไปนะครับ ถ้าเรา เอาใบสีเหลืองๆก็ มัน ความแก่ไม่เต็มที่การปรุงอาหารก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็ โอกาสที่พร้อมที่จะแตกยอดก็จะช้านะครับ ข้อสามของผมก็คือ พยายามหาที่ว่ามัน มีปียอดนะครับปียอดก็คืออย่างนี้นะครับ เนี่ย เป็นปี ตัวอย่างเช่นนี้นะครับ ปียอดต้องบวม เพราะอะไรเหรอครับทำไมถึงต้องหาต้นที่ปียอด บวม ต้นที่มีปียอดบวมนี้ก็ คือในเมื่อถ้าเราย้ายมาลงหลุมนะครับเขาก็จะแตกยอดพัฒนายอดต่อไป จะเป็นยอดนี้นะครับ เนี่ยที่เห็นอยู่นี้ครับ หลังจากปียอดบวมก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เพื่อนๆ ก็ สังเกตนะครับ ถ้ามีปียอดบวมหรืออาจจะเป็นยอดอ่อนขนาดเล็กๆนี้นะครับ ขนาดนี้นะ ก็สามารถ ซื้อได้นะครับ พอเราซื้อเอามาปลูกในหลุมลงหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับ ยอดเขาก็จะเดินต่อไปเลยนะครับ เดินอย่างต่อเนื่องนะครับ ครับ เพื่อนๆเลือก อย่างที่สามก็คือมีปียอดหรือแม้ก็ยอดที่ว่าแทงออกมาเพียงเล็กน้อยนะครับ เมื่อเรานำมาลงปลูกนะครับในหลุม เขาก็สามารถเดินยอดต่อไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะอะไรเหรอครับ เพราะว่าใบเขียวเข้มนี้นะครับ จะเป็นตัวปรุงอาหาร เพื่อจะส่งไปเลี้ยง ยอดแล้วก็เลี้ยงลำต้นต่อไปนะครับ หลักๆของผมก็จะมีอยู่สามอย่างนะครับ ก็คือหนึ่ง ลำต้นต้องสวยตรงและเป็นสีน้ำตาลนะครับ เพราะว่า โดยธรรมชาติของต้นทุเรียน ก็เป็นสีน้ำตาลเหลืองนะครับ ถ้ามีสีดำก็ หลีกเลี่ยงได้ก็เพื่อนๆก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงก่อนนะครับ เราคงจะไม่เอานะครับ ข้อที่สองใบต้องเขียวเข้มนะครับ ข้อที่สามก็คือ มีปียอดหรือมียอดอ่อนเพียงเล็กน้อยนะครับ อย่าเอายอดอ่อนเยอะนะครับ ถ้ายอดอ่อนเพสลาดแล้วควรหลีกเลี่ยงนะครับ เพราะมันจะยากต่อการขนส่งแล้วก็การสู้แดดของ ต้นทุเรียนในแปลงนะครับ ถ้าเรานำมาปลูกลงแปลงจริงๆ เขาจะสู้แดดไม่ไหวนะครับ ก็หลักๆก็มีอยู่สามข้อนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ผม เกษตรแดนใต้ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมเกษตรแดนใต้ก็ ขอ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ครับ สวัสดีครับ